สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เราเจอกันล่าสุดนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหม จากงาน Active Income นะคะ สู่ Passive Income นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอทุกคนนะคะ เดี๋ยวมี อีเวนต์หน้าเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบมาบอกเลยค่ะ เราจะได้เจอกันอีกนะคะ ว่ากันแล้วนะคะ ทองคำวันนี้เนี่ยปรับตัวลงมาเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูค่ะ ว่าเรามีมุมมองในการเทรดทองคำวันนี้ยังไงได้บ้างนะคะ พาทุกคนมาเริ่มต้นจาก Time Frame Day ก่อนเลยนะคะ ซึ่ง Time Frame Day นะคนจะเห็นชัดเลยนะว่าเมื่อวันจันทร์นะคะ ก็คือเมื่อวานทุบลงมาเป็นแบบสีแดง แดงจริงๆ แล้วก็เป็นแท่งที่แบบมีแรงขายชัดเจนมากๆนะคะ แรงซื้อคือน้อยมากๆนะคะ รวมถึงวันอังคารก็คือวันปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังคงมีแรงขายอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ ดีมานด์ฝั่งทรงฝั่งซ้ายเนี่ยคือไม่มีอะไรเหลือแล้วนะคะ เหมือนเขาไม่สนใจใยดีอะไรทั้งนั้นนะคะ ฉันอยากจะเทขายนะคะ ซึ่งมันมาจากราคาข้างบนสุดแหละเนาะ ซึ่งราคาจากข้างบนนู่นเลยเนี่ย จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย คือเป็นหมื่นจุดกันเลยทีเดียวนะคะ คือเยอะมาก น่าจะเกือบๆ สองหมื่น จุดก็ว่าได้นะคะ นึกภาพดูนะคะ จากประมาณ สองเจ็ดเก้าสาม แถวๆเนี้ย จนมาถึงปัจจุบัน สองหกศูนย์หก นะคะ โอ้โห คือแรงขายไม่เหนื่อยกันเลยนะ คือเด้งนะ แต่เด้งน้อยมากๆนะคะ สำหรับแรงซื้อ เดี๋ยวพาไปดูต่อเนื่องเลยค่ะว่ายังไงดีวันนี้นะคะ จะขายหรือจะ sell ดีนะคะ อาจจะขายหรือจะ buy ดีใช่ไหม โอเค มา Day กันก่อนเลยนะคะ Day เนี่ยถ้าถามว่าปรับตัวเปลี่ยนนะคะ เป็นเทรนขาลงหรือยังเนี่ย ก็จะบอกว่ายังไม่ได้เปลี่ยนซะทีเดียวเลยค่ะทุกคน เพราะว่าการที่จะเปลี่ยนเทรนขาลงได้เนาะ อย่างน้อยจะต้องมีสวิง สองสวิงเนี่ยตีลงมาได้ แต่เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย ตรงนี้ของเขาเนี่ยยังไม่มีเลยนะคะ ในการปรับเปลี่ยนเทรนแต่อย่างใดนะคะ มีแต่แรงขายอย่างเดียวเลย ส่วน demand ที่บอกว่า เออ ตรงเนี้ยมันมี demand สุดท้ายนะคะ ที่จะรับราคาไว้ ปัจจุบันหลุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คืออย่างที่บอกเลยค่ะ ไม่ใยดีจริงๆนะคะ ทีนี้นะคะ มาดูหน่อยว่าแนวรับราคาตรงเนี้ยจะมาตอนไหนนะคะ อยู่แถวๆประมาณ สองห้าเก้าศูนย์ นะคะ บอกว่าเมื่อไหร่จะมาทีไรเนี่ยมาทุกทีนะคะ นั่นก็มีโอกาสจะมาอยู่นะ สองห้าเก้าศูนย์ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะตีกรอบไปให้ทุกคนเห็นชัดก่อนเลยว่า โอเค ตรงเนี้ยเป็นแนวรับ สองห้าเก้าศูนย์ แต่ถ้าอยากจะดูว่ามี demand เพิ่มเติมไหมเนี่ย อาจจะต้องลง อ่า ขึ้นไปดูใน time frame ใหญ่มากขึ้น ก็คือ time frame ของ week นะคะ ซึ่งใน time frame ของ week เนี่ย demand อะไรเนี่ยก็ไปหมดแล้วนะคะ ทำลายกันไปหมดเลยนะคะ ก็เหลือแค่แนวรับราคาเฉยๆ สองห้าเก้าศูนย์ น่าสนใจนะ ถ้าเกิดว่าปรับตัวลงมาได้นะคะ demand ลึกๆเลยที่น่าสนใจจะอยู่แถวๆนี้ นี่เลยนะคะ สองห้าสามศูนย์ แหละโดยประมาณนะคะ ซึ่งลึกสุดใจเลยค่ะทุกคนจะมาได้ไหมเนี่ย ก็มีโอกาสนะคะ ยังไงก็มีโอกาสมาได้แถวๆนี้ สองห้าสามศูนย์ เป็นกลมๆไป อืม แนวรับล่าสุดนะคะ ที่มีความน่าสนใจคือ สองห้าเก้าศูนย์ กับ สองห้าสามศูนย์ นะคะ แถวๆ สองห้าเก้าศูนย์ ใน Time Frame Day เนี่ย ไม่มี demand อะไรมารองรับเลยนะคะ บางทีเราอาจจะได้เด้ง sell กันลงมาหาแนวรับข้างล่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูใน สี่ ชั่วโมงนะคะ สี่ ชั่วโมงคือชัดเจนกว่า ชัดเจนมากๆเลยว่าปัจจุบันเป็นเทรนขาลง ทุกคนเห็นชัดไหม เนี่ยลงแบบตะโกนสุดๆนะคะ เนี่ยจาก supply ตรงเนี้ยกดราคามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ นี่ๆๆ ชึบนะคะ เนี่ยกดราคามาจุกๆเลย เนี่ยนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยจริงๆก็มีการสร้าง supply นะ แต่ supply ที่ใช้เทรดได้จริงๆอาจจะเป็น supply ที่ time frame เล็กจริงๆนะคะ time frame ใหญ่เนี่ยแทบจะไม่ขึ้นกลับไปทดสอบเลยนะคะ คือเนี่ยมียิบย่อยยิบย่อยดึงๆอยู่แถวเนี้ยนะคะ แต่ถามว่ารอแล้วมาไหม คือไม่มานะคะ คือทุบหนักมากจริงๆนะคะ แต่จะขอตีไว้ก่อนว่า เอ้ย ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อาจจะปรับตัวขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะเห็นว่าแถวๆเนี้ยกรอบ demand เนี่ยก็มีแนวรับราคาเหมือนกันอยู่แถวประมาณ สองหกหกศูนย์ อะ สองหกหกศูนย์ คือจะเป็นกรอบราคาเลยนะคะ นั่นก็หมายความว่าถ้า สี่ ชั่วโมงมีแรงซื้อเข้ามาจริงๆนะคะ อาจจะพุ่งขึ้นไปให้เรา sell แถว สองหกหกศูนย์ ต่ออีกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสวยมากเลยนะจุดนี้ถ้าเกิดจะ sell ลงมานะคะ อืม แถวนี้มีอะไรอีกไหม อ่ะ ไม่มีอะไรนะคะ ก็น่าสนใจมาก แล้วก็ใน สี่ ชั่วโมงเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยพยายามมากๆเลยในการสร้างเบสราคาเอาไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าปรับตัวขึ้นมาก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเหมือนกัน ขอตีไว้ก่อนเลย อ่ะ มาไม่มาไม่รู้นะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าถ้ากลับมาเนี่ยน่าสนใจ ชึบนะคะ อ่ะ ถ้ากลับมาน่าสนใจนะคะ ลงไปดูค่ะใน หนึ่ง ชั่วโมงเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ อ่า ทำสวิงลงมานั่นแหละเนาะ ฟึบ ฟึบ แบบนี้ลงมานะคะ ก็อาจจะขึ้นมาหาตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยปรับตัวลงต่อนะคะ ปัจจุบันนะใน หนึ่ง ชั่วโมงถามว่ากำลังสู้อยู่กับอะไรนะคะ คือสู้อยู่กับจุดนี้นั่นเองทุกคน เนี่ยกำลังสู้อยู่กับกรอบราคาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยมีแนวรับดู เอ้ย มีแนวต้านด้วยนะคะ ข้างบนแถว สองหกหนึ่งศูนย์ ชึบนะคะ เห็นไหม กำลังสู้อยู่ว่า เฮ้ย ฉันอะจะขึ้นมาหาข้างบนของ สี่ ชั่วโมงได้ไหม หรือฉันจะแค่ตรงนี้แล้วทุบลงไปเลย อันนี้ก็เป็นภาพที่เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูหน่อยซิว่าใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ สามสิบ นาทีเนาะ ใน สามสิบ นาทีเนี่ยก็จะมี supply เล็กๆอยู่นะคะ ทุกคนก็ลองฝึกตีกรอบตีโซนนะคะ ไล่จาก time frame ใหญ่ลงไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ชึบนะคะ อืม โอเค ตรงนี้นะคะในกรอบของ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีต่างๆ ตรงเนี้ย ถ้ามีสัญญาณ hidden เนี่ย แน่นอนว่าเราสามารถที่จะเทรด sell ได้เหมือนกันนะคะ ใครมีสัญญาณ hidden เนาะ ซึ่งอาจจะเปิด อาร์ เอส ไอ นะคะ เดี๋ยวดูให้ ในการนำเข้ามาเทรดเพิ่มเติมได้ ชึบ นะคะ ทาดา เดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งนะคะ จากจุดนี้นะคะ ตรงเนี้ยก็มีสัญญาณ bearish hidden divergence เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าสนใจมากๆ ที่มีโอกาสจะปรับตัวลงไปได้นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขอบกรอบแถวๆเนี้ย แล้วก็รูดลงไปเลยนะคะ ทุกคนรูดลงไปเลยแถวเนี้ยนะคะ เอส แอล คือสั้นมากๆตรงนี้นะคะ แค่เหนือกรอบเฉยๆเนาะ ก็สามารถเทรด sell ลงไปได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอดูใน time frame ที่เล็กลง มีอะไรอีกไหม ชึบนะคะ โอเคนะคะ อ่ะ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้เหมือนกัน คือวันนี้ที่มองไว้นะคะทุกคน มองไว้เลยว่าเราสามารถเทรด sell ได้ถึงเป้าแรกก่อนเลยนะคะ เป้าแรกก็คือ สองห้าเก้าศูนย์ ถ้าเกิดถึง สองห้าเก้าศูนย์ แล้วไม่ได้มีสัญญาณ เกิดสัญญาณ bullish classic divergence หรือมีสัญญาณอะไรที่ให้ buy เนี่ย ก็ ก็อาจจะ sell ลงไปได้เรื่อยๆนะคะ จะลงลึกไปถึง สองห้าสามศูนย์ ก็ได้เหมือนกันนะคะ คือเล็งไว้หน้าเทรด sell เลย เพราะว่าปัจจุบันนะ demand เนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ คือถ้าเกิดถามว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมี bullish classic divergence ไหมนะคะ จริงๆถามว่ามีไหมเนี่ย มันก็มีนะทุกคนเนี่ยนะคะ ราคาทำ low ต่ำลง อาร์ เอส ไอ เชิดตัวสูงขึ้นใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แต่จะเห็นว่าตรงเนี้ย โมเมนตัมของราคาเนี่ย คือแรงซื้ออะมีนะแต่มีน้อย <laughs> มีนะแต่มีน้อยนะคะ เพราะว่าดูจากตัวเลขของ อาร์ เอส ไอ แล้วเนี่ย คืออยากที่จะกดราคาลงไปมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครจะ sell เนี่ย ก็แค่หาเทคนิคในการ sell ต่อนั่นเอง แต่ให้คำนึงไว้ว่า เออ มันมีสัญญาณ bullish แหละ เพียงแต่แรงซื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้มองเป็นหน้า buy ที่มันได้เปรียบจริงๆนะ ฟ้าจะบอกว่ามันควรเกิดภาพนี้ก่อน ชนะ swing high ก่อนหน้าไปเลย แล้วเรา follow ด้วย คิว เอ็ม buy แบบนี้นะคะ ถ้ายังไม่เกิดภาพเนี้ย ยังไงก็มีโอกาสจะตัวลงต่อได้อีก มีโอกาสจะมา test สี่ชั่วโมงตรงนี้ มีโอกาสจะมา test พวก time frame เล็ก supply หนึ่ง ชั่วโมง เอ็ม สามสิบ แถวๆนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็หาหน้าเทรดที่ได้เปรียบแหละนะคะ ถ้าจากมุมมองแล้วเนี่ยมีความก้ำกึ่งอยู่นิดนึงในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดช่วงค่ำเนี่ยที่ตลาดเปิดจริงจังเลยเนี่ย อาจจะชัดเจนมากกว่านี้ อาจจะอยากลงมากกว่านี้นะคะ หรือถ้าอยากจะขึ้นเนี่ย ขึ้นไปเลย เดี๋ยวรอ follow คิว เอ็ม buy ก็ได้นะคะ ก็เลยมองไว้ทั้งสองภาพเลยเนาะ จะ sell แหละ แต่ Bullish Classic Div เนี่ยมันก็ดันทำให้เห็นขึ้นมานะคะ เพียงแต่ว่าดูจากแรงซื้อเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนักณเวลาตอนนี้นะคะ เพราะว่าใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแรงขายแบบกดเยอะมากๆเลยนะคะ ก็มองว่าแถวๆเนี้ยนะคะ ก็อ่ะ sell ได้นะคะ sell สั้นๆเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าแพ้ก็ค่อยไปรอภาพ คิว เอ็ม buy แค่นั้นเองนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าปรับตัวลงมาแล้วนะคะ ดันปิดต่ำปิดแดงเลย ต่ำกว่า สองห้าเก้าศูนย์ ได้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยฟึบฟับฟึบฟับแบบมอง sell ลงมาเรื่อยๆเลยเหมือนกันนะคะ เนี่ย เนี่ยลงมาได้ถึงข้างล่างเลยเหมือนกันนะคะ คือใครจะเทรด buy มันก็ได้แหละ แต่ว่าหาจุด buy ที่ได้เปรียบใช้คำนี้ดีกว่านะคะ แต่ถ้าปิดแดงต่ำกว่า สองห้าเก้าศูนย์ ปุ๊บเนี่ย ใน หนึ่ง ชั่วโมงปิดแดงแบบอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวฟ้าหา sell ในการเทรด sell ลงมาเรื่อยๆดีกว่านะคะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ มันก็มีได้ทั้งสองมุมมองเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรอก่อนเนี่ย ค่อยรอ คิว เอ็ม buy ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบ อุ๊ย น่าเทรด sell ได้เปรียบจังเนี่ย ก็ เอ็ม เอ็ม ดีๆ แล้วก็หาจุดที่ได้เปรียบในการเทรด sell กันมาต่อนะคะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยที่อยากฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ อย่าลืม เอ็ม เอ็ม Port ให้ดีๆนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ